โอเคนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกแล้วครับผม เย้ นะครับผมนะก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าเกม Tabs เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำของเรานะครับนะซึ่งในวันนี้เนี่ยห่างจากอัปเดตครั้งก่อนหน้าเนี่ยนานเหมือนกันครับผมนะโดยเจ้าสิ่งที่อัปเดตขึ้นมาในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือเจ้า Custom Content นั่นเองครับผมนะอ่าแต่ท่านก็จะเห็นกันแล้วนะซึ่งเจ้าโหมดนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งตัวละครให้เป็นในแบบของตัวเองได้เว้ยโอเคเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้า Custom Content เนี่ยจะมีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไปเลย โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองอ่าก็หลักๆเลยก็ผมจะมีอยู่สองปุ่มด้านบนก็คือเจ้า Unit กับเจ้า Faction นั่นเองครับผมนะโดยเจ้า Unit เนี่ยก็จะหมายถึงตัวละครของเรานั่นเองครับผมนะส่วนเจ้า Faction เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าไงอ่ะชนเผ่าอะไรอย่างงี้ป่ะถ้าเปรียบเทียบก็คือชนเผ่านั่นเองครับผมนะก็โอเคนี่หลักๆก็จะมีอยู่สองปุ่มนะมาเดี๋ยวเราเริ่มจากการสร้างตัวละครกันก่อนเลยดีกว่าครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวละครเนี่ยเราก็จะไม่มีชนเผ่านั่นเองครับผมโอเคมาเริ่มไปเลย โอเคพอเขาเข้ามาก็จะเป็นหน้าแบบนี้นั่นเองครับผมนี่โอ้โหมีกรงสปินด้วยนะโอเคมาแล้วก็จะมีสองสีเราเลือกหลักก็คือสีฟ้ากับสีแดงนะแต่ว่าผมแบบสีแดงแรงฤทธิ์อะไรอย่างงี้นะเพราะฉะนั้นก็จะเลือกสีแดงแล้วกันนะครับผมปุ่มแรกครับผมนะ Unit Base อันนี้น่าจะหมายถึงแบบอ่ารูปร่างใช่ไหมเออเป็นแบบรูปร่างอันนี้มีโครงกระดูกตัวเล็กแล้วก็คนธรรมดาอันนี้คือแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะแบบว่าใครอยากจะใส่จินตนาการเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยนะเพราะว่ามันเป็นการ custom ตัวละครของตัวเองขึ้นมาตามทัศนคติแล้วก็อุดมคติของเรานะครับผมโอเคต่อมาอันที่สองเป็น Unit Voice อ่าอันนี้ก็จะหมายถึงแบบอ๋ออันนี้หมายถึงเสียงโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหนดี ไหนดีเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะผมชอบเสียงเนี่ยอ่าโอเคแล้วไงต่ออันนี้คืออะไรผิดคืออะไร อ๋อคือการปรับระดับเสียงได้ด้วยโอ้โหเลือกเสียงไม่พอปรับระดับเสียงอีกต่อมา Movement Type อ่ามีสองแบบก็คือ melee กับ range ก็คือระยะไกลแล้วก็อ่าอาวุธประชิดนะโอเคเดี๋ยวผมขอเป็นแบบเอ่อ melee แล้วกันนะโอเคเอาเป็น melee แล้วกันนะครับผมนะต่อมา target อ่า enemy แน่นอนครับผมส่วนไรเดอร์ยังไม่มีนะครับผมนะสำหรับไรเดอร์นี่ก็ยังไม่มีอะไรนะครับสำหรับเจ้าอาวุธเนี่ยก็จะมีให้เลือกว่าจะเป็นแบบเอ่อมือเดียวกับสองมือใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมขอดูกันดีกว่าว่าอาวุธเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่านี่โห โคตรเยอะครับผมนะอันนี้นี่คือแบบขนมาทั้งเกมเลยวะเนี่ย ใช่ครับผมผมว่าน่าจะขนมาทั้งเกมคือมีทุกอย่างนะแล้วก็อันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้ก็คือแบบว่ากดเพื่อเลือกอะไรอย่างนี้แถมเปลี่ยนสีได้ด้วยโอเคผมว่าตัวละครของผมเนี่ยผมว่าแบบจะเอาให้ออกแนวเอ่อระยะไกลดีไหมเฮ้ยทำไมบางวุธบางอันนี่ผมก็ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยเออเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปืนด้วยเหรอ โอ้โห มาเป็นปืนเลยทีเดียวเชียวครับผมนะ อันนี้รู้สึกว่าจะมาจากเกม Tabs จีนครับผมนะ ก็คือเจ้าอ่า Tab Version Battle Royale นะครับผมนะ ก็จะมีอาวุธ โอ้โห เป็นเจ้าของเดียวกันก็งี้เลยเนอะไหนๆเกม Tab มันก็ยังไม่มีอาวุธปืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมงั้นเรามาแต่งเป็นปืนดีกว่าผม นี่ rocket launcher ไปเลย ใครเข้ามาเอาเอา อาร์ พี จี อัดหน้าแม่งให้หมดนะฮะ โอเค แล้วก็อาวุธรอง อาวุธรองผมว่าไหนๆมันมาเป็น อาร์ พี จี แล้วอะก็ต้องเป็นกระทะไหมเออ อาร์ พี จี ปืนมันก็ต้องคู่กับกระทะอยู่แล้วเว้ยทีนี้ก็เอาเป็นกระทะละกัน อ๋อ เป็นไง โอ้โห คือแบบใครเข้ามาฟาดหมดนะฮะ เออ คือน่ากลัวมาก ต่อมาอันนี้เป็น ability ครับนะสำหรับ ability ก็อันนี้น่าจะหมายถึงแบบอ่า skill ตัวใช่ไหมอ่า อันนี้มี เฮ้ย มีการลง มีการหลบ โอเค มางั้นผมยัด skill การหลบแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นสายยิงไกลเนี่ย มันก็น่าจะต้องแบบ อ่า ฟุบฟับฟุบฟับหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หลบให้หมด เออ เน้นหลบไว้เน้นหลบ นี่หลบไม่หมดเลย โอเค เราใส่ได้ห้าอันเท่านั้นนะฮะ ก็ ก็ถือว่าไม่โกงเกินไปนะห้าอันกำลังดีนะครับผม โอเค แล้วก็อันนี้เอาเป็นนี่ละกันมีแบบมีฝ้าหน่อยสำหรับไออาวุธอะไรอย่างงี้ เออ แล้วก็นี่ โอเค เออ ก็แบบยัดหมดอะก็คือกลายเป็น The Matrix ไปแล้วอะจังหวะนี้ โอเค ไปกันต่อครับผมนะสำหรับเสื้อผ้าเนี่ยก็จะมี โอ้โห เลือกได้ถึง สิบ ชิ้นเลยนะครับผมนะก็คือโอเค เดี๋ยวเรามาเลือกกันดีกว่า โทนของผมเนี่ยผมว่าแบบสงครามหน่อยไหมหัวมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมี World War ด้วย นี่ไง โอ้โห คุมธีมสงคราม โอเค นี่ครับผมนะ ผมว่า นี่ดีกว่า World War ทู Mask ดีกว่า เอ๊ะ ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยเห็นตัวละครใน tab ใส่นะ เออทำไมไม่คุ้นเลยนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร ต่อมา เป็นชุดเหรอ เอาแบบนี้ไหม ทรงแบบนักเรียนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบเป็นทหารแบบ high class หน่อยอะไรอย่างงี้ เออ แล้วก็ต่อมา arm โอเค arm อันนี้ อันนี้แล้วกัน เออ อันนี้ดูเท่ดีนะฮะ อันนี้คือใส่ตามใจฉันนะ ตาม feeling นะ แล้วก็ส่วนกางเกง กางเกงก็นี่แล้วกัน เออ เนี่ยแบบคุมธีมไป โอ้โห โคตรเฟี้ยวนี่คือแบบเด็กนอกอะไรอย่างงี้นะ รองเท้าขอแบบหรูๆหน่อย ส่วนรองเท้าผมว่าผมเอาเป็นนี่ดีกว่า โอ้โห โคตรเฟี้ยว นี่แหละ โอ้โห ตัวละครในอุดมคตินะครับผม แล้วก็จริงๆเราสามารถใส่ทับกันได้ด้วยนะ ก็คือแบบนี้ครับผม ก็จะใส่ทับๆกันไปเลยนะจ๊ะ แต่ว่า เออเอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมันจะเละเกินไปนะจ๊ะ โอเคมาต่อมา ต่อมา ต่อมา ต่อมาเป็น stat ครับผมนะ อันนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งเลยนะ เพราะว่า เออคือทุกอย่างก็อยู่ที่ stat ถูกไหมจะโหดจะกากจะเก่งก็ต้องอยู่ที่ stat เว้ย แล้วมาเริ่มจากอันแรกดีกว่า hit point hit point คืออะไร hit point คือรู้สึกว่าน่าจะเป็นเลือดนะครับผมก็คือแบบ เอช พี ตัวละครนั่นแหละนะ hit point ใส่ได้สูงสุด เฮ้ยใส่ได้เยอะมากเลยครับผมแต่ว่าเอาเป็นว่าผมใส่สักห้าร้อยแล้วกันนะเอาแบบไม่โหดไม่กากเกินไปนะ เอากล้องพอดีพอดีนะครับผมต่อมาไซส์อันนี้ก็โอ้โห โอ้โหโอเคไม่เอาไม่เอาเอาเป็นแบบคนธรรมดา เออคุมตีนธรรมดาต่อมาผมนะ อันนี้เป็นน้ำหนัก น้ำหนักนี่ก็มีผลนะเว้ยถ้าเกิดแบบตัวละครเรายิ่งน้ำหนักเยอะเนี่ยมันก็แบบจะแบบคุมแรงดีดได้ดีอะไรอย่างนี้นะครับผมว่าเอาแล้วคูณสองพอนะโอเค ต่อมา movement speed ก็คูณสองไปนะ เอาแบบไม่เยอะมาก ต่อมา attack speed ห้าแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นปืนอ่ะ มันก็ต้องแบบรีบยิงอะไรอย่างงี้ป่ะ เออโอเคสุดท้าย damage เว้ย damage สักสิบไป เออมัน อาร์ พี จี อ่ะก็ต้องสักหน่อยอะไรอย่างงี้นะโอเคแล้วไงต่อโอเคเรียบร้อยครับผมต่อมาก็เป็นการ save นะก็คือเออมีการถ่ายรูปไปโอ้ยโอ้โหท่าไม่สวยเลยนายเออเอาแบบสวยๆหน่อยโอเคมาถ่ายรูปถ่ายรูปยิ้ม นี่โอเคเรียบร้อยได้ข้อมาแล้วแล้วก็ราคาจะเป็น auto แล้วกันนะเอาที่เกมจัดให้เลยนะอ่าพันกว่าก็พันกว่าก็ยังดีโอเคต่อมามานะชื่ออ่าสุดท้ายแล้วชื่อครับผมนะก็เออดูจากทรงแล้วก็น่าจะชื่อว่า นี่ Happy Gun แล้วกันครับผมนะก็คือแบบเออยิงแล้วก็ไปสบายอะไรอย่างงี้นะปืนแห่งความสบายเออเสร็จแล้วก็กดอ่า save ครับผม เรียบร้อยเพียงเท่านี้แล้วก็จะได้เจ้า Happy Gun มาแล้วนั่นเองครับผมนะแต่ว่าการที่เราจะใส่ตัวละครเข้าไปได้เนี่ยมันก็ต้องมีเผ่าก่อนถูกไหมเออถ้าเกิดว่าเป็นแบบตัวละครไร้สัญชาติมันก็มันมันก็ใส่ไม่ได้อะไรอย่างงี้นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม faction กันดีกว่าครับผมนะโอเคอันดับแรกตั้งชื่อก่อนเออชื่อว่า custom แล้วกันเออเอาแบบเผ่า custom อะไรอย่างงี้นะแล้วก็เราสามารถเลือกโลโก้เผ่าได้ด้วยครับผมอันนี้แล้วกันนี่โคตรเฟี้ยวกดเลือกตัวละครเข้าไปครับผมนะแล้วก็อ่ามีมีเลือกสีด้วยเอาสีฟ้าแล้วกันอ่าแล้วก็กด save ครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมเพียงแค่นี้เราก็จะได้เจ้าตัวละครเนี่ยมาอยู่ในเผ่า custom เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมนะเดี๋ยวเราจะไป test เจ้า Happy Gun กันเลยดีกว่าครับผมไปเลย โอเควันนั้นมาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วอ้าวหายไปไหนวะอ๋อนี่ครับผมนะเราต้องมากดที่ more faction ก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการลากไอ้เจ้าเนี่ย ลากไปใส่ตรงนี้นั่นเองครับผมนะโคตรเฟี้ยวครับผมนะเฟี้ยวจริงอะไรจริงนะครับผมแล้วก็นี่เจ้า Happy Gun มาแล้วเป็นไงล่ะโคตรเท่ครับผมนะบอกเลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง test ability กันก่อนดีกว่านะผมว่าอ่าเริ่มจากอ่าเจ้านักรบสปาร์ตันสักโอ้โหแค่นี้ราคาก็เกินแล้วหกตัวเอาสักอ่าให้สองเท่าเลยสิบเอ็ดตัวสิบสองตัวเลยอะต่อให้สิบสองตัวเลยดูดีว่าเจ้า Happy Gun เนี่ยจะไหวไหมไปไปดูกันเลย โอเคจอนี้มาแล้วนะ Happy Gun ยังไงตู้แบบโอ้โหหนึ่งช็อตโอ้โหมีกิ้งสามตลบครับผมนะโอเคยังไงต่อยังไงต่อโอ้โหสองไปดอกสองโอ้โห one shot one kill โอ้โห one shot เรียบร้อยครับผม นี่คือตุ้มตามยิ่งกว่าเอฟเฟกต์ฮอลลีวูดอีกแล้วเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับผมโหไม่เกรงใจใครเลยเว้ยเมื่อกี้เรากับสิบตัวผมว่าแบบมันกระจอกไปนะครับผมนะสำหรับเจ้า Happy Gun ของผมเนี่ยน่าจะต้องแบบนี่ครับผมนี่มาเป็นกองทัพครับผมนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูราคาแล้วก็นั่นแหละครับผม แปดพัน กว่าบาทนะซึ่งก็ห่างกันโอ้โหแปดเท่ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่างหนึ่งและสี่สิบสามเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับผม ไปเลย โอเคตอนนี้มาแล้วนะก็โอ้โหถือปืนอย่างนี้โคตรเฟี้ยว อาร์ พี จี มือเดียวได้ไงโอ้ไปแล้วหนึ่งจะโอ้โหกระเด็นนี่ผมนะโอเคกระเด็นจากนี้เดินเข้ามาโอ้โหสองช็อตไปสองช็อตโอ้โห โอ้โหคิงมาแล้วโอ้โหคิงก็กระเด็นแล้วปัจจุบันนี้เออ ไม่เกรงใจใครจริงๆอ่ะ เดี๋ยวนะ เราฆ่าตัวตายทำไมเนี้ยโอเคผมเมื่อกี้แบบอาจจะแบบคนเยอะไปไงเออสี่สิบกว่าตัวก็แบบว่าเยอะไปนะครับเดี๋ยวผมลองมาแบบตัวเดียวดูไหมเออเอาแบบตัวเดียวไปเลยนี่ครับผม Super Boxer ดูดิหนึ่งหนึ่งเนี่ยใครจะชนะไป ไปลองดูกันดีกว่า โอเคตอนนี้มาแล้วครับผมแล้วก็ตูมไปโอ้โหมีหลบเฮ้ยเฮ้ยมันหลบว่ะมันมีหลบว่ะมันมีหลบเออเน้นๆมาเมื่อกี้เห็นเขาหลบอ่ะแล้วอยากลองหลบบ้างไหมแฮปปี้กันเนี่ยปะทะกับไวเวสสิบตัวดูซิว่ามันจะสามารถหลบกระสุนได้หมดหรือไม่ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าผมไปเลย โอเคจากนี้มาแล้วผมแล้วก็โอ้โหเฮ้ย หลบอย่างพร้อมเพรียงกันโอ้โหนึกว่าไมเคิลแจ็คสันโอเคอือหือบึ้มไปบึ้มไปบึ้มโอ้ยมีหลบอ่ะมีหลบอ่ะมีหลบอ่ะเออบึ้มไปบึ้มไป เอ้ยมีหลบแล้วก็ โอเคนะครับนะก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าโหมดปรับแต่งตัวละครเป็นยังไงกันบ้างครับนะก็ถือว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยทำออกมาได้ดีทีเดียวเลยนะครับทำให้แบบว่าเราสามารถ custom ตัวละครของเราเองได้ตามแบบอุดมคติของเราเลยนะเราอยากจะให้มันโหดมันกากหรือว่าแบบเกรียนๆอะไรก็ว่ากันไปครับผมนะก็สามารถทำได้หมดเลยนะก็คือจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ไว้ถ้ามีโอกาสนะผมจะมา custom ตัวละครให้ท่านผู้ชมดูกันอีกดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าเจ้าโหมดนี้เนี่ยมันสามารถแตกออกไปได้ไกลมากจริงๆนะครับผมนะก็โอเคถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็โอเคสำหรับวันนี้ผม KoontangGamerZ กับเจ้าแฮปปี้กันก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บายจ้า